สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้แม่ป้าก็ได้เมนูตำบักถั่วปิ้งปลาเด้อค่ะ ได้ปลาตัวใหญ่มาค่ะปลาปากค่ะพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยค่ะ ตัวละห้าสิบบาทแม่ป้าก็ว่าสิเอามาปิ้งเนาะค่ะคิดอยากกินปิ้งปลานั่นล่ะค่ะ ปลาอันนี้ก็เป็นปลาปากเนาะค่ะเนาะปิ้งก็สิก้างหลายแหน่จักหน่อยค่ะ แต่ก็มักปิ้งแบบทาเกลือเนาะค่ะ กินปิ้งทาเกลือแล้วก็ ตำบักถั่วนำเฮ้ยคือสิแซ่บค่ะพี่น้องแม่ป้าก็เลย
ตัวใหญ่น่ากินมาก อันนี้ก็ปลานกเขากับพี่น้อง
ได้มาปิ้งค่ะ อันนี้ก็เป็นปลานกเขาค่ะพี่น้องซื้อมานำกันค่ะเก็บไว้ซะก่อนค่ะตัวนี้ปิ้งปลาตัวเดียวก่อนเนาะจ้ะ
ปิ้งก็แซ่บดีคือกันนะคะสี่สิบบาทหลายโตนะ ดังไฟกล้าเตรียมพร้อมเอาปลามาปิ้งค่ะพี่น้อง
จากนั้นก็เอาปลามาโอบเกลือก่อนเด้อค่ะ ทาให้ทั่วทั้งสองฝั่งทีนี้ก็เอาไป ย่างไฟเลยค่ะไฟก็บ่ต้องแรง หลายเนาะค่ะเอาประมาณกลางๆค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะไหม้ก่อนสุก นี่ล่ะค่ะวิธีโอบเกลือก็มีเท่านี้ล่ะค่ะพี่น้องส่วนขี้มันแม่ป้าก็บ่เอาออกเพราะว่ามักกินแบบขมๆเนาะค่ะ มักขี้ปลาขมๆก็เลยปล่อยไว้ในหั้นเลยค่ะแล้วทีนี้ก็เอาไปเผาเอาไปย่างเลยค่ะ
นั่งเฝ้าปิ้งปลา ก็จะ นี่เผาแล้วไปข้างหนึ่ง <laughs> ดำปื้อๆแล้วค่ะพี่น้องเผาเกลือไปข้างหนึ่งแล้วค่ะ รออีกสักครู่ค่ะพี่น้องจักหน่อยก็สิไปตำบักถั่วเด้อค่ะพี่น้องบัดนี้ ปลาปากปลาปากใหญ่ค่ะพี่น้องปิ้ง แซ่บๆกินกับตำบักถั่วค่ะ
ตำบักถั่วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าปิ้งปลาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแซ่บๆค่ะมากินนำกันค่ะ
ปิ้งปลาตำบักถั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ามากินนำกันค่ะพี่น้อง ปิ้งปลา ปลาปากค่ะพี่น้องปลาปาก ปิ้งโดนเติบพี่น้องสุกเบิดแน่นอนค่ะ ห่อนห่อนยังห่อนอยู่ ไปซิมตำบักถั่วกัน ค่อยๆกินจ้ะเพื่อนๆอันนี้มันเป็นปลากลางลายค่ะพี่น้อง หนัง หนังกรอบ
ตอนสองมีเลย
หนังมันกินได้ค่ะ ท้องปลามันเยื่อบเยื่อบพี่น้อง ตำบักถั่วใส่น้ำ อืม มาเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวนำกัน ข้าจะแซ่บลืมเอิ้นค่ะพี่น้อง มองท้องมันค่ะพี่น้องมองนี่สิบ่ค่อยมีกาก สั่งก็เอาซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ